สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องณภาภัชรวมพระเครื่อง EP ที่ 78 นะคะ วันนี้น้องก็มีพระสวยๆมากมายเลยมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยเลย ราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะพี่ๆคะ รายการละ 300 บาทนะคะพี่ๆ ค่าจัดส่งนะคะ ปลายทาง 50 บาท สะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆคะแล้วก็วันนี้มีนะคะรายการพิเศษมาแบ่งปันด้วยนะคะพี่ขาจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะพี่นะ ช่องทางการติดต่อนะคะ อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ยังคงเป็นเบอร์เดิมลายเดิมเลยนะคะ 0910629533 เบอร์นี้พี่ๆสามารถแอดผ่าน ID Line มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพิเศษรายการที่ 1 กันเลยค่ะพี่ๆรายการพิเศษรายการที่ 1 นะคะ นี่เลยเป็นพระบูชานะคะ พระแก้วมรกตนะพี่นะนี่สวยๆเลยนะคะ รายการนี้รายการพิเศษรายการที่1เนี่ยพี่ๆรับชมกันดูนะคะอันนี้จะเป็น ด้านหน้านะพี่นะก็โอ้หนักนะพี่นะแล้วก็นี่ น้องจะให้ดูโดยรอบนะคะอ่ะรายการพิเศษรายการที่1นะคะพี่ๆขานี่อันนี้จะเป็นด้านหลังนะพี่นะ สวยงามเลยนะคะ รายการนี้เลยพี่ๆรายการพิเศษรายการที่1นะคะ น้องเปิดอยู่ที่ราคา 1,500 บาทนะคะพี่ๆจ๋านี่เลย สวยๆเลยนะคะนี่ด้านล่างจะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่พี่ๆรับชมดูนะคะ อยากได้รูปภาพตรงไหนเพิ่มเติมยังไงนะคะ สามารถนะแอด ID Line นะคะ เข้ามาเป็นเพื่อนกับน้องแล้วก็ขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขารายการพิเศษรายการที่1นะคะ 1,500 บาทนะคะพี่ขาไปกันต่อที่รายการพิเศษรายการต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะ รายการพิเศษรายการที่2ค่ะพี่ขาจะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะ อันนี้จะเป็นเลี่ยมเงินชุบทองนะพี่นะ เป็นเลี่ยมเงินชุบทองคำแท้นะพี่นะนี่นะคะ รายการพิเศษรายการที่2นะคะพี่คะน้องเปิดอยู่ที่ราคา 1,500 บาทนะพี่นะ ถ้าสนใจถูกใจยังไงก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะคะพี่ๆนี่เลยสวยๆนะคะ รับชมกันดูนะพี่นะถ้าชื่นชอบยังไงก็จับจองกันได้เลยนะคะพี่ๆขานี่เลย ราคาก็ไม่แรงนะพี่นะ ถ้าชื่นชอบสนใจยังไงนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อของน้องได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการพิเศษรายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการพิเศษรายการที่3เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะอันนี้ก็เป็นเลี่ยม เลี่ยมเงินชุบทองคำแท้เหมือนกันค่ะพี่ๆเปิดอยู่ที่ราคา 1,500 บาทเหมือนกันเลยนะคะนี่เลยค่ะพี่สวยๆเลยนะคะนี่รับชมกันดูชื่นชอบยังไงก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะคะพี่ๆค่ะนี่เลย สวยๆนะคะพี่ๆรับชมดูนะ รายการพิเศษรายการที่3นะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการพิเศษรายการที่4ค่ะพี่ๆนี่เลย เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆจ๋านี่เลยค่ะสวยงาม เป็นหลวงพ่อเงินปี15นะคะเนื้ออัปปาก้านะพี่นะนี่สวยๆเลยนะคะ เป็นเลี่ยมเหมือนกันค่ะพี่ค่ะรายการพิเศษค่ะ รายการที่4นะคะเป็นเลี่ยมเงินชุบทองคำแท้เหมือนกันนะคะเปิดอยู่ที่ราคาเหมือนกันเลยค่ะ 1,500 บาทนะคะพี่จ๋านี่เลยสวยๆทุกรายการนะพี่ๆลองพิจารณาดูอยากชมภาพชัดๆยังไงก็แอด ID ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ขาไปกันต่อที่รายการต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะคะพี่ขานี่เลยสวยๆเลยนะ เลี่ยมเงินชุบทองคำแท้เหมือนกันค่ะพี่ๆนี่รายการพิเศษรายการที่5ราคาเปิดอยู่ที่ 1,500 บาทเหมือนกันเลยนะพี่นะนี่เลยสวยๆทุกรายการพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยนะคะชื่นชอบยังไงก็โทรเข้ามากันได้เลยนะคะพี่ๆขานี่เลยเป็นรายการพิเศษรายการที่5รายการสุดท้ายนะคะชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยราคา 1,500 บาทเลยนะคะรายการพิเศษทุกรายการเลยอ่ะด้านล่างนี้นะคะด้านหน้านี้จะเป็นรายการละ300บาทนะคะมีค่าจัดส่งปลายทาง50บาทถ้าพี่ๆสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ ไปกันที่รายการที่1ค่ะพี่ๆขานี่เลยจะเป็นสมเด็จวัดระฆังเลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยค่ะพี่เนื้อด้านในก็สวยงามเลยนะคะพี่ๆรับชมดูพิจารณาดูชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่1นะคะ300บาททุกรายการนะคะสำหรับรายการที่น้องกำลังจะให้รับชมตอนนี้นะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่2ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะพี่นะนี่เลยไปพร้อมกล่องตลับสวยๆเลยนะคะนี่พี่ๆรับชมกันดูนะคะ300บาทเท่านั้นนะพี่นะชื่นชอบสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆจ๋านี่เลยค่าจัดส่งนะคะปลายทาง50บาทสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนก็ลองพิจารณาดูนะคะน้องขอคนรับจริงนะพี่นะไม่ปิดของเล่นนะคะสั่งของกันแล้วรับของด้วยถ้ายังไม่พร้อมรับยังไงพี่ๆก็รับชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งปิดนะพี่นะไม่สั่งของแล้วแล้วตีของกลับอย่างเงี้ยนะคะมันเสียเวลาในการจัดส่งนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่3ค่ะพี่ๆเป็นปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีรายการนี้สวยงามเลยค่ะพี่ขาเป็นรายการที่3นะพี่นะนี่เลยรับชมดู เนื้อเนี่ยเป็นเหมือนลายเสือเลยนะคะพี่ขารายการนี้นะเป็นรายการที่3ค่ะพี่ๆนี่สวยงามมากๆเลยรายการต่อไปค่ะรายการที่4ค่ะพี่ๆค่ะ จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆรายการนี้นะรายการที่4นะคะนี่ด้านหน้าด้านหลังพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยนะคะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่4ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่5จ้ะพี่ๆจ๋า นี่เลยจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่5ค่ะเลี่ยมอยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยนะพี่ๆรับชมกันดูนะคะชื่นชอบสนใจยังไงพี่ๆก็โทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของน้องได้เลยนะเบอร์เดิมลายเดิมนะคะพี่ๆค่ะสามารถโทรกันเข้ามาได้เลยหรือจะแอด ID ไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการที่6นะพี่ๆนะเป็นรายการนี้เลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินจากพี่ๆจ๋ารายการนี้รายการที่6สวยงามเลยพี่ๆรับชมดูชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่6นะคะนี่เลยสวยๆเลยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่7ค่ะพี่ๆเป็นรายการนี้เลยค่ะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยพี่จ๋ารายการนี้รายการที่7นะนี่สวยๆเลยรับชมดูค่ะชื่นชอบสนใจยังไงก็ลองพิจารณาดูนะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่8ค่ะพี่ๆขานี่เลยจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะคะโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะพี่นะ เลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่8นะพี่นะนี่สวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมกันดูไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่9จากพี่ๆจ๋าจะเป็นปิดตาพังพการเป็นเหรียญปิดตานะพี่นะนี่เลยสวยเลยอ่ะด้านหลังก็สวยงามมากๆเลยเลี่ยมไปให้อย่างหนาอย่างดีเลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่9นะพี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะถ้าสนใจถูกใจรายการไหนนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่10ค่ะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็น พระพิฆเนศนะคะทรงยืนนะพี่นะแล้วก็เป็นเหมือนไม้แกะหรือเปล่านะพี่น้องไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าสวยงามเลยพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่10นะพี่นะ300บาทเท่านั้นนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่11ค่ะ รายการต่อไปรายการที่11นะคะพี่ๆขานี้เลยจะเป็น หยกน้ำผึ้งนะพี่นะรายการนี้นะคะนี่เป็นมังกรนะพี่นะ สวยๆเลยค่ะพี่ขารายการนี้รายการที่11นะพี่นะ สวยงามมากๆเลยค่ะรายการนี้นะนี่สวยๆเลยค่ะ300บาททุกรายการนะคะพี่ๆขาถ้าชื่นชอบยังไงนะคะพิจารณาดูเราติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่12ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี60นะคะเหรียญสวยๆค่ะรับชมกันดูนะคะนี่ด้านหลังค่ะพี่ๆจ๋านี่เลยสวยงามทุกรายการเลยนะคะพี่ๆพิจารณาดูนะคะ300บาทเท่านั้นค่ะค่าจัดส่งปลายทาง50บาทสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่13ค่ะพี่ๆ จะเป็นรายการนี้นะคะ เป็นพระกิ่ง น้องไม่ทราบที่นะคะ แต่ว่านี่เป็นมีเหมือนหินหยกตรงนี้ให้ด้วยนะพี่นะสวยงามมากๆเลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 13 เป็นแต่งพลอยแต่งหยกนะพี่นะนี่สวยงามมากๆ ชื่นชอบยังไงก็ลองพิจารณาดูนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่เลย แล้วก็โทรกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะคะ รายการที่ 13 นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ เป็นแหวน 18K นะคะพี่ขาตรงนี้จะเป็นมังกรนะพี่นะหรือเปล่านะเนี่ยเป็นมังกรสวยๆเลย เป็นสีแดงนะคะ ด้านในก็ระบุ 18K ชัดเจนนะพี่นะสวยๆเลยนะคะ รับชมดูนะคะ รายการนี้รายการที่ 14 นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 15 ค่ะพี่ขา เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะโอ้โหด้านหลังนี้สวยงามมากๆเลย เป็นพญาครุฑนะคะ2องค์เลยนะคะ แล้วก็เป็นแต่งพลอยด้วยนะพี่นะนี่รายการนี้รายการที่ 15 สวยงามมากๆเลยนะคะ300 บาทเท่านั้นนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพง รายการนี้เลยค่ะพี่จ๋าเลี่ยมไปให้อย่างสวยงามอย่างดี ภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะ ขอดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ ID Line น้องเลยนะพี่นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 16 นะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่ 17 ค่ะพี่ค่ะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋านี่เลยสวยๆเลยนะ รับชมดูพิจารณาดูนะคะ ชื่นชอบรายการไหนอย่าลืมจำหมายเลขรายการกันเข้ามาแล้วก็แจ้ง EP ให้ชัดเจนด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 17ค่ะพี่จ๋าเป็นรายการต่อไป รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ นี่เลยรายการนี้เลยค่ะ จะเป็นหยกนะพี่นะ เป็น รูปอะไรน้องไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเป็นหินหยกเลยนี่สวยๆเลยค่ะพี่จ๋านี่เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 18นะพี่นะสวยงามมากๆเลย ถ้าชื่นชอบรายการไหนก็จำหมายเลขรายการระบุกันเข้ามาให้ชัดเจนได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 นะคะพี่จ๋าขอเป็นรายการนี้แล้วกันเป็นเหรียญเงินเหรียญชฎานะพี่นะ สวยๆเลยค่ะพี่จ๋ารายการนี้รายการที่ 19 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 20 นะคะพี่จ๋าจะเป็นปิดตาสามเกอนะพี่นะนี่สวยงามเลย รายการนี้รายการที่ 20 นะคะ 300 บาทเท่านั้นนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 ค่ะพี่ๆรายการที่ 21 ค่ะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จน้องไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ เหมือนจะเป็นซ้อนด้วยนะพี่นะเก่าๆค่ะพี่ๆรายการนี้ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาทนะคะ ค่าจะส่งไปทาง 50 บาทสะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีค่ะพี่ค่ะนี่รับชมดูนะ รายการที่ 21 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22ใจพี่จ๋า จะเป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญสีทองนะ เป็นเหรียญชฎาเหมือนกันนะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญสะสมสวยๆนะ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกงจักรแล้วก็รูปช้างนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 22 ค่ะพี่ค่ะชื่นชอบรายการไหนอย่าลืมจำหมายเลขรายการกันมาด้วยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ 23 จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนี่สวยงามเลยนะ ถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 23 ค่ะภาพน้องไปเร็วยังไงภาพไม่ชัดเจนพี่ๆขอดูภาพที่ ID Line ได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 ค่ะพี่ขาจะเป็น สิงห์นะคะ หลวงพ่อ น่าจะหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะพี่นะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 ค่ะพี่ขาชื่นชอบ สนใจถูกใจยังไงก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป เป็นรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นเหรียญลงยาสวยๆเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 25 นะพี่นะชื่นชอบยังไงก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 ค่ะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมกันดู รายการนี้นะคะ รายการที่ 26 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 ค่ะพี่ขานี่จะเป็น เสือนะคะของ น่าจะหลวงพ่อปานหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะพี่นะ เอาเป็นว่าพี่ๆระบุเป็นหมายเลขรายการมาแล้วกันนะพี่นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 นะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่เลี่ยมไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลย ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18จ้ะพี่จ๋านี่เลยจะเป็นสมเด็จปกโพของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่นะ นี่สวยๆเลยค่ะพี่รับชมกันดูค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 18 นะคะพี่ๆค่ะนี่เนื้อสวยเลยนะ พิมพ์สวยงามมากๆ พี่ๆรับชมกันดูนะคะชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 29 นะคะพี่ๆนี่เลย จะเป็นเปลือกหอยนะคะ แล้วก็เป็นของหลวงพ่อพระพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆนี่เลยสวยๆเลยนะคะ รับชมดูนะพี่นะรายการนี้รายการที่ 29 นะคะ พี่ขานี่สวยงามมากๆเลยชื่นชอบยังไงก็ลองพิจารณาดูนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 30 ค่ะพี่ขาจะเป็น มีดหมอนะคะของหลวงปู่หมุนนะพี่นะ นี่เลยค่ะสวยๆเลยค่ะพี่รับชมดู ชื่นชอบสนใจยังไงนะคะ ก็ลองพิจารณาแล้วติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะพี่นะ อันนี้พี่รับชมดูนะคะ สวยงามมากๆเลย 300 บาททุกรายการนะคะพี่ๆค่ะค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่ 31 นะคะ รายการที่31ค่ะพี่ๆนี่เลยค่ะ จะเป็นพระบูชาเก่าๆสะสมนะพี่นะ สวยงามค่ะพี่ๆนี่รับชมกันดูรายการนี้รายการที่31 300บาททุกรายการค่ะพี่ๆค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่32ค่ะพี่ๆจ๋าจะเป็นรายการนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ รุ่นรวยรวยรวยนะคะพี่ขาสวยงามมากๆเลย วัดไร่แตงทองนะพี่นะนี่ถ้าชื่นชอบยังไงก็พิจารณาแล้วติดต่อสอบถามกันมาได้เลย สามารถโทรเข้ามาหรือจะแอด ID ไลน์มาพูดคุยก็ได้นะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่32นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่33ค่ะ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่นะนี่เลยสวยๆเลย ด้านหลังจะเป็นฝั่งตะกรุดอันน้อยๆด้วยนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่33นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่34ค่ะพี่ค่ะจะเป็นเหรียญเงินสะสมนะคะ น่าจะเป็นของจีนนะพี่นะนี่เลย รายการนี้นะคะ รายการที่34ค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะชื่นชอบรายการไหนอย่าลืมจำหมายเลขรายการนะคะ ระบุกันเข้ามาให้ชัดเจนนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่35ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะนี่สวยๆเลยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่35นะชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ขาลองรับชมกันดูก่อนนะคะ ขอคนรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะ ก่อนจะสั่งของต้องคำนวณให้ดีๆนะคะพี่ขาอย่าปิดแล้วก็ตีของกลับอย่างเงี้ยไม่เอานะคะพี่ขามันเสียเวลาพี่ๆท่านอื่นเสียเวลาลูกค้าท่านอื่นแล้วก็เสียเวลาในการจัดส่งนะคะพี่ขาไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่36นะคะ เป็นพระพรหมนะคะ เป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้านะคะพี่ขานี่เลยสวยๆเลยนะคะ ของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ขารายการนี้เลยรายการที่36นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่37ค่ะพี่ๆเป็นสิ่งสองขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะ มีตะกรุดไปให้ด้วยนะพี่นะนี่สวยงามมากๆเลย รายการนี้นะคะ รายการที่37ค่ะพี่ขาเลี่ยมไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่38ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อฉุยนะคะ สวยงามเลยเนื้อเปียกทองนะคะพี่ขาเลี่ยมจับขอบข้างไปให้ โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะพี่จ๋ารายการนี้เลยเป็นรายการที่38นะคะพี่ๆขาไปกันต่อที่รายการต่อไป จะเป็นรายการที่39ค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จนะคะ วัดระฆังค่ะพิมพ์เก่าๆค่ะพี่ๆขาเลี่ยมอยู่ในกรอบอย่างดีเลย รายการนี้นะรายการที่39ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่40ค่ะพี่ขาจะเป็นรายการนี้เลยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ขามีน้ำหนักนะพี่นะ แล้วก็เลี่ยมไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่40ค่ะพี่ขาขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่41ค่ะพี่จ๋าจะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่นะรายการนี้เลยสวยๆเลยค่ะ ชื่นชอบสนใจยังไงก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่42ค่ะพี่ๆเป็นแหวน 18K นะคะนี่หัวเหมือนแบบ ฝั่งพลอยสวยๆค่ะพี่ๆนี่หัวสีแดงเลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 42 นะคะ สวยงามมากๆ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 43จากพี่จ๋าจะเป็นรายการนี้แล้วกัน รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ๆรายการนี้สวยงามมากๆเลยนะเลี่ยมไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลย รายการที่ 43 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ 44จากพี่จ๋าจะเป็น น่าจะเป็นสิงห์นะคะ หรือว่าเสือน้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 44 นะคะ ระบุเป็นหมายเลขรายการมาก็แล้วกันนะพี่นะต้องขออภัยนะคะ บางรายการน้องอาจจะ ไม่ได้แจ้งชัดเจนนะคะพี่ค่ะบางทีน้องก็อาจจะจำไม่ได้ทุกรายการนะพี่นะรายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 45 ค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการนี้เลยปิดตา หลวงปู่ทิมนะคะ เป็นขุนแผนนะคะพี่ค่ะขออภัยค่ะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะแล้วก็รูปถ่ายแล้วก็มีพระปิดตาด้านหลังนะคะ นี่สวยงามเลย ไปเป็นชุดเป็นเซตให้เลยนะคะพี่ขานี่สวยๆเลยเก่าสวยค่ะพี่ๆคุ้มมากๆเลยนะคะ300 บาทเท่านั้นนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 46 จะเป็นมีดหมอโบราณด้ามเล็กของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขารายการนี้นะรายการที่ 46 นะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนอย่าลืมจำหมายเลขรายการแจ้งหมายเลขรายการให้ชัดเจน แล้วก็แจ้ง EP กันเข้ามาด้วยนะพี่นะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่46 นะคะพี่ขาไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 47 ค่ะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่เลยรายการนี้ค่ะ เป็นปี 19 รุ่นสร้างบารมีนะคะ พี่ๆขานี่เลยนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของน้องด้านล่างเลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 47 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 48 ค่ะพี่ๆ รายการที่ 48 ค่ะพี่ๆขานี่เลยจะเป็น เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขาปี 18นะพี่นะนี่สวยๆเลยค่ะ วัดระหารไร่ค่ะพี่ขารับชมกันดูนะชื่นชอบยังไงพี่ๆก็โทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของน้องได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการต่อไปค่ะ รายการที่ 49 ค่ะพี่ๆค่ะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อโตนะพี่นะนี่เลยเก่าๆสวยๆค่ะเลี่ยมไปให้อย่างสวยงามเลยนะคะ ชื่นชอบยังไงพี่ก็ลองรับชมกันดูนะคะ นี่เลยรายการที่ 49 ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 50 ค่ะ จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะนี่เลยปิดทองไปให้ด้วยนะคะเลี่ยมไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยค่ะพี่คะรายการนี้รายการที่ 50 นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 51 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่51ค่ะพี่ค่ะอันนี้จะเป็นหนุมานของหลวงพ่อดิ่งนะคะ เป็นไม้แกะนะพี่นะนี่เลยก็เก่าๆค่ะ รับชมกันดูนะคะ ชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่52ค่ะพี่ขาจะเป็นแพะไม้แกะนะคะ ไม่ทราบเกจินะพี่นะก็รับชมกันดูนะคะ เก่าสวยค่ะพี่เนี่ยรับชมดูได้เลยนะคะชื่นชอบยังไงก็ลองพิจารณาดูนะ รายการนี้รายการที่52ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่53ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่ทิม วัดระหารไร่นะคะพี่ขานี่เลยสวยงามเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะ รายการที่53นะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ลองพิจารณาดูนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่54ค่ะพี่ขา จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกันวัดพญาตนะพี่นะนี่เลยก็เป็นเหรียญเก่าๆค่ะเลี่ยมจับขอบข้างไปให้สวยงามค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่54ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่55รายการที่55ค่ะพี่ค่ะเป็นหลวงพ่อพระพุทธจารย์โตนะคะ ด้านหลังนี้เหมือนจะเป็นเหมือนลูกแก้วนะพี่น้องก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ แต่ว่าสวยงามเลยนะพี่นะนี่ดูรับชมดูนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่ารายการไหนนะคะ พี่ๆก็สามารถนะคะแอด ID Line มาเป็นเพื่อนกับน้องแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่56ค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการนี้เลย นี่เลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่56นะคะ จะเป็นมีดหมอของหลวงพ่อแก้วนะพี่นะอ่ะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ลองรับชมกันดูนะคะ พิจารณาดูได้เลยค่ะพี่ค่ะรายการที่56นะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่57ค่ะพี่ค่ะเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ค่ะรายการนี้เลยสวยๆเลยนะเป็นขนาดกลางค่ะพี่ขานี่รับชมดูชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนก็อย่าลืมจำหมายเลขรายการจำ EP กันเข้ามาให้ชัดเจนนะพี่นะรายการนี้เลยค่ะ รายการที่57นะคะพี่ขาไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่58นะพี่นะ อันนี้จะเป็น มีดหมอ ของหลวงปู่โตะนะคะ มีดหมอของหลวงปู่โตะนะ ไปพร้อมรูปถ่ายนะคะ พี่จ๋านี่เลยเลี่ยมไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยนะคะ พี่ขาสวยงามมากๆเลยรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่58นะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่59ค่ะพี่จ๋าจะเป็นสร้อยประคำนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ มีพระปิดตาไปให้ด้วยนะสร้อยประคำสวยๆเก่าๆค่ะพี่ๆรับชมกันดู ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่59นะคะพี่ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่60ค่ะพี่ๆอันนี้จะเป็นพระ เชียงแสนปกโพนะพี่นะก็ สวยค่ะพี่ๆเนี่ยเนื้อเก่าสวยเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นเหมือนเลี่ยมไม้นะพี่นะนี่สวยงามเลยรายการนี้รายการที่60นะคะไปกันต่อที่รายการสุดท้ายของ EP นี้ค่ะจะเป็นรายการที่61นะคะพี่ขานี่เลยช่องทางการติดต่อนะ นี่เลยค่ะรายการสุดท้ายนะพี่นะเป็นสร้อยประคำของหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันนะคะแต่ว่าตรงนี้นะพี่นะจะมีเลี่ยมให้นะสวยๆเลยนี่เก่าๆค่ะพี่รับชมกันดูนะคะเป็นสร้อยลูกประคำอันนี้จะ ลูกจะเป็นประมาณนี้นะพี่นะนี่เลย รายการนี้รายการที่61รายการสุดท้ายชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนก็นี่เลยค่ะช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะพี่นะเบอร์เดิมรายเดิมค่ะ 0910629533 เบอร์นี้สามารถแอดผ่าน ID ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ขาก็ฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ